อันตรา
สวัสดีนะคะ ตอนนี้
สวัส
นักวิ่งขี้โม้นะคะ
สวัสดีครับ
แบงกี้ นักวิ่งขับตา
ได้ overall สองครับ
โอ้พี่ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
อืม
ผม trail แรกพี่
ไม่เชื่อ
จริง
พี่เดียวสุดท้าย
<laughs>
พี่ได้ที่หนึ่งรุ่นอายุ
นี่ รุ่นอายุ
เออแบงค์ได้ที่สอง
ของผม ที่สองแต่
ออน
<laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะนี่นี่
ออน ออน
นี่ขานี่จริง ๆ มาสองร้อยเกือบร้อยกว่าโลอ่ะ เมื่อวานอ่ะ
ขับรุ่นมา
ขับรถ
ตามทัน
<laughs> ขับรถ นี่
อยู่ในกล้องด้วย
นี่เอาเลยนี่ขนาดเกือบหลงนะเนี่ย
เกือบหลง
ใช่
หลงไปไหน
<laughs> ส่งเร็วพี่อะส่งเร็ว ส่งเร็ว
โอเค เอาไปเอาไป
ส่งเร็ว พี่ได้ที่สองที่สองจริงปะ
เป็นโป๊ะ พี่ได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
เออรุ่นอายุ
พี่นาพี่นาอายุอะผมเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงไง
ก็เลยให้พี่ไปก่อน
พร้อม ไม่
ตอนวิ่งสวยไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวสิบห้าอ๋อ
อะไรเดียวกัน
เดียวกันเดียวกันพี่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
สวยไหม หนึ่งชั่วโมงสามสิบนิด
หนึ่งชั่วโมงสี่หนึ่งชั่วโมงห้านาที
ห้านาที
ใช่ครับ
ทำไมไม่วิ่ง sub one อ่ะ
ครับวัน
เออ
โอ้พี่โหพี่มันร้อนอ่ะเออแต่แต่อยากให้ร้อนกว่านี้นะถ้าถ้าถ้าร้อนกว่านี้น่าจะเร็วกว่านี้
เออร้อนถอดเสื้อทำไมไม่ถอดเสื้อ เหรอ
เพราะว่าปกติปกติปกติซ้อมซ้อมความร้อน
ซ้อมอยู่ในทะเลทราย
ไม่ไม่ไม่นี่เพิ่งกลับจาก sun
ซัน
ใช่
พระจันทร์เอ้ยพระอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เพิ่งกลับจาก sun แล้วก็ว่างๆก็ไปซ้อมสลับกันขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือซ้อมอากาศเย็นบ้างเพราะว่าเป็นคนชินความร้อน
เออ ไปซ้อมในนรกไหม เอ้ยเอ้ย เป็นคู่กันได้ไหม
<laughs> ได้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 
เออฝากอะไรถึงเพื่อนไหมคะ
อ่าก็ฝากไงดีอ่ะ อยากถ้าผมเพิ่งลง trail นะ อยากให้ผมลงมากกว่านี้แล้วกัน
แถวแรก
<laughs> trail แรก
แถวนี้มันไม่มีเนินเลย
ไม่มีเนิน ก็อยากให้มีเนินไงปกติซ้อมเนินไงพี่
เออ เออไม่มีเนินเลย อ๋อ ไม่มีเนินเลย
ไปนี่ดิไม่มีเนินก็ไม่ค่อยชิน
สนามหน้าไปไหนคะ
อ่า เดี๋ยวจะมีไปจีนกลางเดือนนี้
ไปจีน
ใช่ใช่
ลงระยะอะไรคะ
ยี่สิบกิโล
สบาย หนึ่งชั่วโมง
ยี่สิบยังไม่แน่ใจเลยพี่ แต่ถ้าอากาศเย็นก็น่าจะ
ซับหนึ่ง
เป็นไปได้นะ ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> Everything is possible
สุดยอดอ่ะ
เอาพี่มาด้วย